นำผู้ต้องหาขึ้นศาล มาโน่นละ
เออ ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใจเย็นๆนะ
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เออไม่ผิดไม่กลัว
ใจเย็นๆไว้
คุกเข่า
หลินซื่อหยง จริงอ่ะติ วันที่แปดเดือนนี้ แกสองคนได้ขโมยน้ำตาแดงในการแสดงอัญมณีจะสารภาพไหม
ไม่จริงค่ะใต้เท้าไม่จริงค่ะ
ไม่จริงนะครับใต้เท้าเราไม่ได้ขโมยอ่ะ
เราเราไม่ได้
ผมผม
เงียบ
ขโมย
เปล่า
นะอย่าตีโพยตีพาย เพียงแต่ตอบมาว่าสารภาพหรือไม่
ไม่สารภาพ
ไม่ผมไม่สารภาพ
ฮะยังปากแข็งอีกนะ เบิกตัวพยาน ดูสิจะแก้ตัวยังไง
วันนั้นผมเฝ้าประตูทางเข้าในงานไม่ได้เกิดอะไรขึ้นทั้งคืนและไม่ได้ไปจากที่นั่นแม้แต่ก้าวเดียวครับ
และวันนั้นผมเฝ้าประตูทางซ้ายในงานด้านนั้นไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยครับและไม่ได้ไปจากที่นั่นแม้แต่ก้าวเดียว
ผมเฝ้าประตูทางขวาในงานนะคืนนั้นไม่ได้เกิดอะไรขึ้นและผมก็ไม่ได้ไปจากที่นั่นด้วยนะครับ
มันยังไงกันแน่ แปลกจริงๆนะ
เรารักษาความปลอดภัยอยู่ในห้องโถง คืนนั้นไม่ได้เกิดอะไรขึ้น และเราสองคนก็ไม่ได้ถูกเขาลอบทำร้าย
เราไปเห็นหลินซื่อหยงกับจิงกาตี้ออกมา เราคิดว่าหลินซื่อหยงอยู่คุ้มครองจิงกาตี้ที่ใส่น้ำตาแดงในห้องลับไม่นึกเลยพอวันรุ่งขึ้นตอนใกล้จะเปิดการแสดงพอเราไปหาพวกเขาพบว่าพวกเขาไม่อยู่แล้วตอนนั้นน้ำตาแดงก็หายไปด้วย
ความจริงได้ท้าถามอะไรก็ป่วยการคืนนั้นผมได้ยึดเหล้าของอาจงอาเยามาดื่มเองแต่ดื่มจนเมารุ่งขึ้นเขาใช้น้ำสาดผมฟื้นขึ้นแล้วถามผมพี่ใหญ่กับพี่หยงหายไปไหนตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ แต่ผมรู้ว่าพี่หยงกับพี่ใหญ่นะไม่ได้ขโมยพวกเขาไม่ใช่คนร้ายนะครับเนี่ยแต่เท้าเชื่อผมสิรับรองได้
เอาละท่านผู้ว่า ตู้กระจกนั้นผมสั่งมาจากต่างประเทศซึ่งกระสุนยิงไม่เข้า
ไม่แน่ไม่น่าเชื่อ
จะเปิดหรือปิดจากด้านในได้เท่านั้นสำหรับกุญแจก็อยู่ที่จิงอาร์ตี้ ถ้าหากว่าเธอไม่ไขประตู ไม่มีใครจะเอาน้ำตาแดงออกไปได้ เอ้ยอาร์ตี้ ทำไมถึงได้หลงคารมของหลินซื่อหยงทำเรื่องโง่อย่างนี้ก็ไม่รู้